คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งสุดท้ายในยามที่คนอยู่ไกลไม่มีข่าวคราว แค่คิด หัวใจก็ซึม รอที่ปลายทาง ยายทวินนั่งทอผ้าใต้ถุนบ้าน มือที่สั่นเทายังพยายามจับเส้นด้ายอย่างมั่นคง ข้างกายเป็นตะกร้าไม้ไผ่ใบเก่า ใส่จดหมายเก่าๆหลายฉบับ ที่ลูกชายเคยส่งกลับมาสมัยยังอยู่กรุงเทพ ทุกฉบับเปื้อนคราบน้ำตาและความหวัง ตวี วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ลูกเราก็ยังไม่กลับมา ยายพึมพำกับสามีที่นั่งขัดสมาธิอยู่ใกล้ๆ ตวีไม่ตอบ เขาเงยหน้ามองถนนหน้าบ้าน ถนนที่ลูกเคยวิ่งเล่นตอนเด็กๆ ตอนที่ยังมีเสียงหัวเราะ ตอนที่ครอบครัวเคยอยู่พร้อมหน้า แต่พอลูกได้งานในเมือง เขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เสียงเงียบในโทรศัพท์ ทุกเดือน ยายจะเดินไปยังตู้โทรศัพท์สาธารณะหน้าวัด โทรหาหมายเลขลูกชาย แต่เสียงปลายสายมักตอบกลับว่า หมายเลขนี้ไม่มีผู้รับสายในขณะนี้ เขาคงงานยุ่งมั้ง ยายบอกกับตนเองเสมอ แต่ในใจกลับเจ็บลึก เจ็บกว่าโดนมีดบาด เธอรู้ดีว่าความจริงอาจโหดร้ายเกินรับ แต่เธอเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่ทำให้เธอยังลุกขึ้นมาได้ทุกวัน ความหวัง ฤดูแล้งในหัวใจ ฤดูฝนปีนั้นฝนไม่ตกเลย ข้าวในนาสหายหมด แต่ยายยังหุงข้าวเผื่อลูกจะมา กับข้าวมีแค่ปลาย่างเก่าๆ แต่ตักไว้สามจาน ตวี ฉันตักเผื่อตา ตัง แล้วก็ตัวฉันเองนะ ตัง ลูกชายคนเดียวของสองตายาย เคยสัญญาว่าจะกลับมาซื้อรถไถให้ตายาย จะสร้างบ้านใหม่ ให้ไม่ต้องอยู่หลังคารั่วๆอีก แต่เวลาผ่านไปนานหลายปี คำสัญญากลายเป็นแค่เสียงสะท้อนอยู่ในใจเธอ เสียงจากอดีต จนวันหนึ่ง มีผู้ชายแปลกหน้าขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน เขายื่นส่องเอกสารให้พร้อมกล่าวเบาๆว่า ผมเป็นเพื่อนร่วมงานกับตังครับ เรื่องโดยคนเลาะฟ้า ข้างในคือเอกสารแจ้งการเสียชีวิตของลูกชาย ตังประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อหกเดือนก่อน ไม่มีใครแจ้ง เพราะไม่มีใครรู้ว่าพ่อแม่เขาอยู่ไหน เพื่อนร่วมงานเพิ่งเจอจดหมายเก่าที่เขาเก็บไว้ในกล่องเหล็กใบหนึ่ง จ่าหน้าถึงตวีและยายทวิน บ้านเลขที่ สามสิบสาม หมู่ เจ็ด ใหญ่ล้มลงทันทีที่อ่านข้อความนั้น เธอไม่ได้ร้องไห้เสียงดัง เธอแค่เอื้อมมือไปรูปถ่ายลูกชาย แล้วกอดไว้แน่น ลูกเอ๋ย ทำไมกลับมาหาแม่ช้าจัง ความคิดถึงที่ไม่เคยจาก หลังจากวันนั้น บ้านไม้หลังเก่าก็เงียบลงกว่าเดิม ตวีแทบไม่พูดอะไรอีกเลย ส่วนยายทวินจะนั่งทอผ้าทุกวัน ทอด้วยน้ำตาและทอด้วยความคิดถึง เธอฝากผืนผ้าให้คนในหมู่บ้านเอาไปขายที่ตลาด หวังจะได้เงินไปทำบุญอุทิศให้ลูกชายบ้าง แม้คนจะหายไป แต่ความคิดถึงยังอยู่ เราไม่มีอะไรเหลือแล้ว นอกจากความคิดถึง คิดถึงจนมันกลายเป็นเพื่อน พูดคุยกับมันทุกวันเวลานั่งมองถนน แรงบันดาลใจจากหัวใจที่รอ หลายปีต่อมา มีนักข่าวท้องถิ่นมาทำสารคดีเรื่อง การรอคอยของหัวใจชรา หลังจากพบเรื่องราวของสองตายาย ที่ยังจุดตะเกียงเฝ้ารอลูกหน้าบ้านทุกเย็น เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในโซเชียล มีคนเข้ามาช่วยซ่อมแซมบ้าน ช่วยปลูกข้าว ช่วยดูแลสองตายาย เด็กวัยรุ่นบางคนที่เคยละเลยครอบครัว ได้อ่าน ได้ดู แล้วร้องไห้ พวกเขากลับบ้าน ไปกอดพ่อแม่ ยายชวินบอกกับทุกคนเสมอว่า บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่คือที่ที่มีคนรอเรากลับไปเสมอ ในสังคมที่เร่งรีบ บางครั้ง คนที่รออยู่ข้างหลังอาจมีแค่ความคิดถึงไว้พยุงหัวใจ อย่าให้พวกเขารอเพียงลำพัง เรื่องโดย คนเลาะฟ้า